ขับรถแล้วปิดกระจก เปิดกระจกปิดกระจกปึ๊บ
พ่อไม่ใช่เมื่อกี้หนูปิดแล้วประกอบอีกหลังนึงได้ไหมแล้วไปกินข้าวได้ไหม ตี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  ตี
โอ้รถหัวหนีบไปไหนครับเนี่ย
ตี ตี ตี
สอบ
พ่อหนูออก
ให้ตัดครึ่งออกมาก่อน
ปากกาหายเอาปากกาหาย พ่อดูตัวอย่างได้นะ
โอเค
ปากกาไปไหน ปากกาอยู่นี่ไงพ่อ
ใช่
มีรอย เอา
วาดเบาๆ อ๋อหัวคีบเป็นอย่างนี้ครับ โอเค
พ่อมีชื่ออยู่บ้านด้วยว่า
เป็นชื่อยูมะด้วยเหรอ
เอาใหม่ วาย
เวลามันมาเจอกันมันถึงจะคีบได้ใช่ครับ
นี่มันหัวขุด
หัวคีบเดี๋ยวพ่อต้องทำแบบนี้มาต่อกัน3 อัน
โอ้อันนี้สะอาดกว่าอีก
ว้าว สวยเลย นี่เห็นไหมสวยไหมหัวคีบเดี๋ยวเราจะมาต่อกันอย่างนี้
มันต้องใช้ปืนกาวไหม
ใช้นิดนึง เห็นไหม
ถ้าเราอยากทำวันนี้ไง
กินข้าว เดี๋ยวกล่องนี้กล่องรองเท้าเราทำเป็นรถบรรทุกกันนะ โอเค
การไม่ติด
Smiley or angry?
สบายดี มันแค่มองผิดด้านมีฟันด้วย
เอ้ยพ่อต้อง
ต้องตากแดดไหม
ไม่ต้องตากเดี๋ยวพ่อเจาะให้ พ่อเช็ด จมูก
อะไร
เบอร์หนึ่ง ไม่ได้แรงมากเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นหัวคีบนะครับ หัวคีบของ excavator ถ่ายออก
พ่อดูไว้ทำที่อยาก
ถ่ายออกก่อนแป๊บนึง มันร้อนโย
อะไรพ่อ
เดี๋ยวจะโยนเนี่ยกาวปืนเนี่ยใช่ไหม นี่อันนี้คือหัว ตักนะครับพ่อบอกเพื่อนๆครับนี่คือหัวตัก
ไม่เอาหัวตัก
เราเปลี่ยนเป็นหัวคีบก็ได้นะพ่อลองดูก่อน หัวคีบใส่เข้าไปนะครับที่เราเจาะเมื่อกี้ปึ๊บ ปึ๊บ กู นะ หัวคีบครับเป็นหัวคีบ excavator หัวคีบไหนลองคีบปากกาดูสิ เย้ หัวคีบปากกาได้ ว้าวคีบปากกาตรง ลองคีบก่อน เป็นไงโอ้ดำลง ยา ได้แล้ว
พ่อจะนำมาขี้บ้านกันไหม
ได้ต่อไปเราจะเอาหัวคีบไปสร้างบ้านแล้วสร้างหัวเจาะไหมอ่ะ
ข้างนอกและคนนี้จะบอกว่าเข้าไปนั่งข้างไหน
โอเค
คนนี้เป็นคนขับรถเอ็กซ์เวเตอร์
ตาชึง ชึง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  ชึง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  ติดหรือยัง
เมื่อกี้มีเสียงแปะ
แป๊ก
พอออกมาก็ได้
อ๋อนี่ช่างขับรถแล้วปิดกระจก เปิดกระจกปิดกระจกฟึบ
พ่อไม่ใช่เมื่อกี้เราปิดแล้ว
โอเคปิดสนิทไหม ปิดกระจกฟึบ โอเค
ผมใช้อันนี้ยิงเลยผมต้องปิด
นี่ช่างก็ขับอยู่ข้างในอยู่ขับรถหัวคีบอะครับเนี่ย
ด้วยอันนี้ เพราะอย่างนี้ค่ะไม่เปิดไม่ได้แล้วเพราะว่าเราติดอันนี้ไว้
โอเค ทำงานครับ กดคันโยกแล้วโอ้หนีบหนีบหนีบ คันโยกหนีบบ้านขึ้นมาแล้วโอ้ แอน
ตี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 
โอ้รถหัวหนีบไปไหนครับเนี่ย
ตี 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 ตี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 
ไปไหนครั บโอ้
พ่อล้อทำไมมันเลี้ยวได้ตี
ไปไหนครับ อ้าวล้อจิ๋วเราไง
ตี ตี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 
อ๋อถอยเข้าลงจอดก่อนนะครับเนี่ย
ตี จึงเอาขึ้นไปบนตักแล้ว
โอ้เดินหน้าออกไปเลย
จึงจึงจึงไปกันเลย
ไป
พ่อทำไมพ่อเสียบปลั๊กอันข้างหน้าล่ะมันใช้ได้อยู่ทำไมพ่อไม่ต่อเป็นบ้านขึ้นมาก่อนล่ะ
เดี๋ยวหนีบหลังคาขึ้นมาก่อนไงแล้วพ่อก็จะต่อเป็นเสาบ้านขึ้นมาตรงเนี้ย อยู่ว่าก็หนีบหลังคาขึ้นมาสวิงไว้ก่อนสิถ้าจะต่อเสาบ้านตรงนี้มันก็ทับหลังคาไง
พ่อ วางบนนั้น
โอเคแป๊บหนึ่งอยู่มาหนีบอันนี้ก่อนหนีบอันนี้ก่อน
วาง ผมบอกว่าผมจะขี้มาวางบนนี้
โอเคกูสร้างบ้านบนภูเขาเหรอ สร้างบ้านบนภูเขาเหรอหนีบมา โอ้สร้างบ้านบนภูเขาเหรอ
ถ้าไม่ใช่ไม่ได้สร้างว่าตรงนี้พ่อ
ใช่ตรงแผนเรา
เอาแผนงานของเรา
ว ไว้
ตรงนี้จะแผนงานของเรา
เนี่ยนายช่างเขารออยู่
แล้วก็นี่จุด save จุด save
จุด save เหรอโอเค หนีบหลังคาขึ้นมาแล้วเด็ก
นี่
ๆหนีบหลังคาขึ้นมาแล้วเดินหน้าติดติดติดหนีบหลังคาขึ้นมานะครับผมโบกให้ตรงนี้นะครับ
อะ ถอยไหม
ถอยนิดนึงถอยนิดนึง ถอยก่อนเนี่ยถอยก่อน อันนี้มาหลังคาแล้วหนีบมาแล้ว โอ้โห หนีบหลังคามานะ หยิบใส่เลย โอ้ หนีบหลังคามา
ถ้าหนีบไม่ได้เหรอ
เอามือกำไว้สิ ใช่ แล้วจับรถถอยมาครับผมโบกให้ตรงนี้นะ ถอยหลังมา คนขับนายช่างติดติดติด ติดติดถอยหลังมา
อย่าจับรถ
ถอยหลังมา เห็นไหมหลังคาใหญ่แล้วก็ต้องหนีบสองมือประคองมา เห็นไหมติดติด เนี่ยผมโบกให้ครับเอามาวางได้ครับ ติดติดติด
วางบนหัว
ว้ายมาวางบนหัวฉันได้ไง ขอบคุณครับนี่เรียบร้อย ที่บ้านตั้งขึ้นนะครับ ตี โอเคเอามาไว้บนนี้เหรอโอ้
เพราะล้อต้องลอยสิ
เราต้องลอยสิเพราะสูงไง เอาคีบอีกอันหนึ่งรถคีบขึ้นมาครับมาไว้บนเนินเขา โอเค ทีนี้คีบลงไปตั้งหลังคาเหรอครับ อาร์มไม่ถึงนะอาร์มยาวไปอ่ะอาร์มมันยาวไปหรือเปล่าอาร์มไม่ถึงนะ อาร์มต้องเอาอาร์มมาคีบบ้านน่ะลงไปตั้งข้างล่างเราถึงจะทำได้
ถึงอยู่เนี่ย
โอเคคีบไปได้เลย
แค่ตาแค่ผมอาไปกว้างเฉยๆอาไปกว้างเฉยๆ
ใช่อาปากกว้างไป
อาไม่ถึง อาไม่ถึงทำอีกก็ได้
อ๋อตั้งสองอันเหรอกลับด้าน
เอา นี่ก็ปิดอีก
ต่อกัน
และหลังคาอยู่ข้างล่าง เพราะหลังคาก็ต้องสองอันนะ
หลังคาก็ หลังคาหนึ่งสิ เอาบ้านสองหลังเหรออยู่ข้างบนเหรอ สองหลังนะ
บ้านใหญ่อันนี้สองหลังเอาเอียนหลังหนึ่ง
หลังเดียวพอแล้วหนึ่งสองสองหลังมันสูงมากแล้ว
เอาอีกหลังหนึ่งได้ไหม เอาอีกหลังนึงได้ไหม
เร็วมันเที่ยงแล้วเราจะได้กินข้าวแล้วเราจะได้มาต่อกันเนี่ย
เอาอีกขึ้นมาแล้วประกอบพ่อประกอบอีกหลังนึงได้ไหมแล้วไปกินข้าวได้ไหม
ได้แต่โยมะประกอบเองนะ พ่อไม่ประกอบนะ
ทำไม ทำไม
อ้าวก็ต้องแบ่งหน้าที่กันทำสิโยมะก็ต้องประกอบเองบ้าง
พ่อจะไปทำอะไรอีก
ตี
พ่อไม่ต้องถ่ายก็ได้พ่อต่อเดินไปก็ได้
ตี ต่อจะเสร็จแล้วคีบลงไปพ่ออยากดูโยมะจะตั้งยังไงแล้วรถคีบนะ อีก
ผมใช้วิธีตั้งแบบใหม่
โอ้ ตั้งบ้านสูง
ตั้งไม่ตรงแพทเลย
ตั้งให้ตรงแผนโอเค
2 3 4 5 6
โอเค วางบนเนินเขาเรา รถคีบสตาร์ทชึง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 
ตามไม่ถึง
ตามถึงมาหนีไป
ถ้าตรงนี้ผมอาไปกว้าง
นี่ไงก็ค่อยๆหยิบโอเค ถอยหลังติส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 
เอาออก
โอเค วางได้ โอ้ สูงเลย
ทำแล้วเสร็จแล้ว พ่อเสร็จแล้วเราขอมาทำต่อได้ไหมเราจะทำต้นหญ้า
ไหน โอเคเดี๋ยวกินข้าวให้เรียบร้อยก่อนนะ
แล้วพ่อมาช่วยเราทำต้นหญ้าดีไหม
โอเค บอกเพื่อนๆหน่อย
พ่ออย่าพึ่งลืมดังคา
ใช่ไงหลังคามันจะหนีบถึงไหมล่ะ
ไม่ถึงผมกอง
ต้องยกลอยขึ้นไปเลย
ไม่ใช่ผมเป็นเครื่องบินผมเป็นเครื่องบินพ่อ
ใช่บินขึ้นมาหนีบหลังคาแล้วโห ปุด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 
ผมบินได้สูงนะ
ปุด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 ว้าโค้ง ต่อไหม
พ่อผมบินได้สูงกว่า
เอาไหม หลังคาใส่ได้ไหมหลังคา ว้าอามหลุด เอาหลังคาใส่ หลังคาใส่สิ ครับโอเค บอกเพื่อนๆหน่อย
เอา ประกอบให้หน่อยบอก
โอเคเดี๋ยวประกอบกินข้าวเสร็จก่อน
กดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องยูมาด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ที่หน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ถ้าอย่างนี้เป็นกล้องอะไร